มไม่เคยคิดจะไปไหน เขาเกิดตรงนี้เขาเป็นคนไทยเขามีหัวใจดังควานทอง พ่อค้าแม่ค้าลุงป้าอยู่ คุณครูก็ยังตั้งใจสอนแม่กล่อมลูกให้หลับตานอนไม่ลืมที่จะสั่งสอนให้เป็นคนดี
ประมาณ300คอมเมนต์ประมาณ 80% เขียนว่า RIP โดยที่ไม่ได้มีคำอะไรเลย RIP ยาวปื้ดผมก็รู้สึกว่า มันเหมือนเป็นชื่อเล่นปัตตานีไปแล้วเพราะว่า
แนวคิดของศิลปินรุ่นใหม่ลูกหลานชาวปัตตานี ที่ถ่ายทอดเรื่องราวความรุนแรงในชายแดนใต้ และปัญหาสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ สะท้อนมุมมองสังคมผ่านร้านกาแฟเล็กๆที่ถูกเปลี่ยนมาจากบ้านหลังเก่า ให้กลายเป็นพื้นที่พักกายที่แสนอบอุ่น เต็มไปด้วยกลิ่นอายตัวตนที่มีเอกลักษณ์ และแนวคิดของการสร้าง community เพื่อคนรักหนังแห่งเดียวของจังหวัดปัตตานี พูดคุยกับศิลปินผู้มีแนวคิดสร้างสรรค์งานเพื่อสังคม เจ้าของร้านกาแฟสุดอินดี้ Rest in ปัตตานี หรือ The RIP Cafe
พี่อนิตคะเดี๋ยวให้พี่อนิตเล่าชีวิตที่ปัตตานีเป็นยังไงบ้างคะพี่
ก็มันก็เหมือนจังหวัดอื่นๆนะฮะก็
ค่ะ
ใช้ชีวิตแบบ ตื่นเช้ามาทำงานกลับบ้านไม่ได้มีอะไร ไม่ได้มีอะไรผิดแปลกไปจากที่อื่นอาจจะมีข่าวบ้างเล็กน้อยแต่ว่าโดยรวมก็ยังสงบสุขดีอยู่ครับผม
ค่ะ
ยังไปไหนมาไหนได้ไปเที่ยวได้กลับบ้านดึกได้ครับผม
ก็ยังกลับบ้านดึกได้ปกติ
ใช่ฮะ
เราอยู่ที่จังหวัดปัตตานีมานานกี่ปีแล้วคะ
ก็ ตั้งแต่ เกิดแล้วก็อยู่มหาลัยก็จบป.ตรีก็คืออยู่ปัตตานีแล้วก็ไปเรียนโทที่นครปฐมแล้วก็จบก็กลับมาปัตตานีต่อก็อยู่เปิดร้านมาประมาณ
ค่ะ
เกือบ10 ปีแล้ว ผมไม่แน่ใจนะประมาณ5 ปีแต่อยู่ก่อนนั้นก็รวมกันเป็น10 ปีแล้วหลังจากกลับครับผม
ค่ะ อันนี้คือเราใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เกือบตลอดแต่ว่ามีในช่วงที่ว่าไปเรียนโฮที่นครปฐม
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
ก็ช่วงหนึ่งแล้วก็กลับมาที่นี่เหมือนเดิม
ใช่
ร้านของพี่อันนี้เป็นบ้านของพี่เลยหรือเปล่าคะหรือว่า
ก็ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเป็นบ้านของ ตัวเองจนกระทั่งกลับมาแล้วแม่ก็ขอให้ช่วยรีโนเวทก็เพิ่งได้รู้ตอนเราเห็นบ้านหลังนี้มานานแล้วนึกว่าบ้านคนอื่นก็เป็น
ค่ะ ค่ะ
ร้านเบอร์เกอร์เป็นร้านน้ำชาร้านเอกสารของคนอื่นมาตลอดเราไม่รู้จนกระทั่งกลับมาก็ได้รู้ว่าเป็นของเราแล้วก็แม่ก็อยากให้ทำอะไรตรงนี้ก็เลยมารีโนเวท
อืม
แต่ไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำร้านกาแฟแต่แรกเพราะว่า
อ๋อ ค่ะ
ตอนนั้นเป็นผู้ช่วยสอนอยู่ก็เลยรู้สึกว่าอาจจะไปทางสอน
ค่ะ
แล้วก็ซ่อมบ้านไปเรื่อยๆเผื่อบ้านมันใช้งานได้อะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าผ่านเวลาไปก็มันก็ชัดเจนขึ้นบ้านมันก็ดูสภาพอ๋อเราก็ออกแบบมาตัวบ้านมันออกแบบมาดูดีอยู่แล้วแล้วเราก็ปรับแต่งนิดหน่อยมันก็เป็นร้านได้ก็เลย
อืม ค่ะ
โอเคเลย
อืม
พอดีกับอยากมีพื้นที่ในการแขวนงานศิลปะตัวเองด้วย
ค่ะ
มันก็ต้องเป็นสเปซอะไรสักอย่างก็เป็นร้านกาแฟ
อืม
ครับผม
แล้วงานของพี่ส่วนใหญ่เป็นแนวไหนคะ เล่าถึงงานตัวเอง
อาจจะไม่ค่อยเข้ากับร้านกาแฟเท่าไหร่นะตัวงานเรียนเพราะมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสะท้อนความรุนแรงทั้งหมดเลยเพราะว่าตอนเรียนอยู่เนี่ย
ค่ะ อืม
เราก็ต้องหาเรื่องที่จะสื่อสารแล้วด้วยความที่อยู่ในพื้นที่มันก็เห็นแต่เรื่องซ้ำๆก็เป็นเรื่องความรุนแรงก็จะเป็นการ
ค่ะ
ทำเกี่ยวกับประชดประชันเสียดสีหรือเล่ามุมมองของผู้สูญเสีย
ค่ะ อืม
ทั้งป.ตรีและป.โทก็จะเห็นได้จากบางใช่จะเห็นได้จากงานบางชิ้นที่จะมีความดุนิดนึง
ทั้งปอตรีปอโทเลย อืม
ครับผม
รุนแรงไหมคะงานส่วนใหญ่ของพี่
ก็ด้วยเนื้อหามันก็รุนแรงอยู่แล้วใช่แต่เราก็ไม่ได้โฉงฉางอะไรแบบนั้นตัวงานนะฮะ
ค่อนข้าง อืม ค่ะยกตัวอย่างได้ไหมคะพี่ว่างานชิ้นไหนที่พี่อันนี้รู้สึกว่าเป็นแบบ masterpiece ของเราเลย
masterpiece นี่ผมก็ตอบยากนะฮะ แต่เอาชิ้นที่ตรงกับความคิดปัจจุบันมากกว่าก็เป็นชิ้นด้านหลังจะเป็น
ค่ะ ด้านหลังนี้
ใช่ครับจะเป็นดูไกลๆอ่านดูไม่ออกแต่ถ้าสังเกตดีจะเป็นนกพิราบหลายๆตัวบินมาพร้อมกันผมก็
อืม ค่ะ โอ้
เปรียบกับว่าเรามีมุมมองต่อสันติภาพกันแต่ละคนแต่ละแบบแต่ละอย่าง
ค่ะ
แล้วมันไม่ค่อยจะตรงกันเท่าไหร่
อืม
มันก็เหมือนนกพิราบที่บินมาพร้อมกันแล้วบินชนเบียดกันแล้วก็รู้สึกว่ามันอาจจะไม่ดีก็ได้นะถ้าเกิด มันไม่ถูกจัดสรรให้ดีก่อน
ค่ะ
ก็เหมือนกับฝูงนกพิราบบินเข้ามาหาเราเราก็คงจะวิ่งหนี
อืม
ครับผม
อันนี้เหมือนถ้าเกิดพูดถึงนกพิราบเราแทนสันติภาพใช่ไหมพี่แล้วก็งานชิ้นนี้ก็คือเหมือนนกพิราบบินมารวมกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วมันก็มีความแบบ
บินมาที่ไม่ได้เป็นระเบียบเรียบร้อยบินมาเป็นฝูงมันหนีอะไรมาหาเรา
อืม ค่ะ <laughs> มันหนีอะไรมาหาเรา
เหมือนเรือจ้องจะโจมตีเราเป็นนกพิราบที่จ้องจะโจมตี
อืม
เรา แล้วเราก็ไม่ทันตั้งตัวหรือนกพิราบของเราอาจจะอยู่ในนี้หนึ่งตัวแล้วเป็นสิ่งที่น่ากลัวสำหรับคนอื่นผมก็ไม่แน่ใจ
ค่ะ อ
ครับผม
ืม ตอนงานปอโทนี่มีงานที่พี่อันนี้รู้สึกว่าเออสื่อสารออกมาแล้วตรงใจคนอะไรเงี้ย
ชุดป.โทผมจะ จากป.ตรีมันจะไม่ได้มีการ เฉพาะเจาะจงเป็นเนื้อหาสำคัญเท่าไหร่จะเป็นภาพรวมเหมือนเราอ่านข่าวเราเสพข่าวแล้วเราก็มาตีความแต่พอป.
ค่ะ อืม
โทมันต้องการความจริงจังขึ้นอาจารย์เขาก็แนะนำไว้ว่าก็อยากให้ไปสโคปเป็นครอบครัวมันก็เลยเป็นชิ้นงานที่เล่าเรื่องของครอบครัวผู้สูญเสียไปเลย
อ๋อ อ๋อค่ะ
ก็จะเป็นเซตภาพที่เป็นครอบครัวแล้วก็ เป็นการบันทึกใบหน้าของแต่ละคนที่สูญเสียผู้สมาชิกในครอบครัวครับ ก็จะมีพ่อแม่ลูกแล้วก็ปู่ย่าตายาย
อืม แล้วพอพูดถึงงานศิลปะเสร็จปุ๊บมาเป็นที่นี่เป็นคาเฟ่ชื่อร้านแปลกมาก
ครับ
เขียนว่า The RIP Cafe RIP จริงๆแล้วความหมายของพี่คืออะไรคะ
จริงๆแล้วมันมาจากตอนผมอยู่ที่นครปฐมแล้วก็ผมเห็นข่าวความรุนแรงแล้วก็เป็นข่าวความสูญเสียนั่นแหละมีคนตายผมก็ไปเห็นคอมเมนต์มากมายด้านล่างมันจะเต็มไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
RIP ประมาณ300คอมเมนต์ประมาณ 80% เขียนว่า RIP โดยที่ไม่ได้มีคำอะไรเลย RIP ยาวปื้ดผมก็รู้สึกว่า มันเหมือนเป็นชื่อเล่นปัตตานีไปแล้วเพราะว่า
อ๋อ
ลงมาไหลลงมาก็ RIP RIP ไม่รู้ไม่แน่ใจบางคนรู้เปล่า RIP มันเป็นตัวย่อ
ค่ะใช่
ผมก็เก็บคำนั้นค้างไว้ในใจอยู่แล้วก็จนกระทั่งมาเปิดร้านก็ถึงวันที่ต้องตั้งชื่อร้าน
อืม ค่ะ
ก็เลยหาอยู่นานเขาอยากเอาไปที่บ้านก็อยากให้เป็นชื่อแบบที่เราจะคุ้นๆ Coffee Corner Coffee นู่น Coffee นี่ Coffee นั่น
ค่ะ
ผมก็ไม่เอาผมก็
ไม่เอา
กลับมานึกถึงไอตอนที่นึกถึงได้ก็เอา RIP มาใช้แล้วก็เปรียบเปยเป็นเหมือนว่า RIP ถ้าแยกคำมันมีความว่า rest กับ peace ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วมันเป็นคำดี
ค่ะ
แต่มันจะถูกใช้ในเวลาที่
มันมี
มีเรื่องความสูญเสียเท่านั้น
เหตุการณ์ ใช่
ผมก็เลยรู้สึกว่างั้นเอาคำนี้มาใช้
ค่ะ
เปรียบเปรยเหมือนปัตตานีถ้าดูไกลๆมันก็จะเห็นแต่ RIP แต่ถ้าดูใกล้ๆมันจะเห็นเรื่องอื่น
อืม
แล้วก็เพื่อให้ลดความกลัวของลูกค้าหรือใครก็แล้วแต่ก็เปลี่ยน peace ตัวสุดท้ายเป็นปัตตานีให้มันเป็น rest in ปัตตานีไป
เป็นเรซินปัตตานีไป
ใช่ครับผมแต่โดยส่วนตัวคำว่า rest in peace ผมก็ยังรู้สึกมันก็น่าจะเป็นคำดีได้เพราะว่า
อืม
มันดูไม่ใช่คำที่จะเอาไว้ใช้กับคนที่เสียชีวิตแล้วเท่านั้น
ค่ะ
ครับ
ตอนแรกเรากลัวไหมพี่ว่าเราตั้งชื่อแบบเนี้ย ดูไม่มงคลเลยอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรก ตอนแรกไม่กลัวแต่พอเจอลูกค้ากลัวเราเริ่มกลัว
ตอนแรกไม่กลัว
ตอนแรกมั่นใจฮะว่าคงไม่มีใครคิดอะไรอย่างนั้นหรอกมั้งเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ด้วยความที่เรามองแบบเรามาตลอดพอเปิดร้านปุ๊บอ๋อเข้าใจแล้วก็โอเคคนที่กลัวก็ไม่มาก็มันก็เริ่ม
ค่ะ มีด้วยเหรอพี่ <laughs> ที่แบบกลัวแล้วไม่มา
บางคน เขากลัวในลักษณะที่ว่า เหมือนเป็นบ้านผีสิงก็มีนะฮะ
โหคือมองข้างนอกเรารู้สึกว่า
ใช่ครับคือด้วยความที่ว่าก่อนจะเปิดร้านเนี่ยมันปิดมานานหลายปี
เอ๊ะเป็น ค่ะ อ๋อ
มันก็เลยบวกผสมรวมกับชื่อเปิดมาปุ๊บบ้านที่ปิดร้างมาหลายปีนั้นชื่อ RIP อีก
นอกจาก The RIP จะเป็นร้านกาแฟแล้ว บริเวณด้านบนของร้านก็กำลังจะถูกเปลี่ยนให้เป็นโรงหนังกลางแปลงเล็กๆ เพื่อ community ของคนรักหนัง และนี่จะเป็นอีกหนึ่งก้าวเล็กๆ ที่จะส่งเสริมและสร้างแรงบันดาลใจให้กับวงการคนทำหนังรุ่นใหม่ ที่อยู่ในพื้นที่ปัตตานีรวมถึงจังหวัดใกล้เคียงด้วยค่ะ
ตรงนี้คือบริเวณด้านบนของร้านใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตรงนี้โรงหนังกลางแปลงของพี่เสร็จไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
มันเหลือแค่เรื่องอุปกรณ์นะก็จะมีเรื่องจอเครื่องฉายมีและเหลือแค่เรื่องจอกับเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
ด้วยความที่ว่าหนังบางเรื่องอาจจะต้องใช้แผ่นบลูเรย์หรืออุปกรณ์เฉพาะก็เลยซื้ออุปกรณ์เฉพาะพวกนั้นมาก็เนี่ยกำลัง
ค่ะ
สะสมทุนเพื่อ
ค่ะ
เติมส่วนนี้อยู่ครับผม
อ๋อตรงนี้กำลังสะสมทุนเพื่อที่จะเติมเรื่องจอค่ะเรื่องจอใช่ไหมคะตอนนี้
ใช่ครับผม คือที่ผ่านมาผมก็เคยฉายแบบ ง่ายๆจากด้านล่างมาแล้วตอนนั้นยังไม่ได้ทำพื้นที่ข้างบนให้เรียบร้อยก็
ค่ะ ค่ะ
กางเสื่อนั่งเก้าอี้ที่ร้านเลี้ยงแล้วก็เก้าอี้ก็สเปะสปะมั่วๆแล้วก็ฉายบนจอผ้าที่แขวนง่ายๆมันก็
อืม
พอผ่านหลังจากช่วงโควิดผมก็เลยรู้สึกว่างั้นก็ ทำให้มันจริงจังขึ้นก็เลยเคลียร์ด้านบนให้เป็นพื้นที่ฉายไปด้วยเลย
ค่ะคือถ้าเกิดว่าสมมุติฉายจริงๆอะค่ะพี่อันนี้มีการขายราคาตั๋วอะไรอย่างนี้ไหมคะมีการขายตั๋วไหมคะ
ด้วยความที่ผ่านมาผมขายผมฉายแบบไม่ได้มีค่าตั๋วแต่ว่าผมรู้สึกว่า
ค่ะ
พอเป็นแบบนั้นเนี่ย การมาแล้วมาดูมันอาจจะมีคนตั้งใจมาดูแล้วมีคนไม่ตั้งใจมาดูบ้างผมเลยจะมีค่าใช้จ่ายไม่ได้ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายเป็นค่าตั๋วที่ไม่ได้แพงอะไรเลยเพราะว่า
ค่ะ
เราต้องการสร้าง ค่านิยมบางอย่างว่ามันก็มีต้นทุนในการฉายเราเอาหนังมาแล้วหนังเนี่ยผู้กำกับก็ตั้งใจทำ จัดระเบียบคนเลือกคนดูให้ ได้เฉพาะคนที่ตั้งใจมาดูจริงๆมากกว่า
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องเยอะแต่ว่าดูแล้วรู้สึกว่าเขาจะมาเพราะว่าจะมาดูหนังนี้ไม่ได้มาหาที่นั่ง
อืม <laughs> ค่ะคืออยากจะได้คนที่ตั้งใจมาดูจริง
ใช่ครับผมว่าทุกที่ที่จัดฉายหนังคงอยากได้คนตั้งใจที่จะ
ๆค่ะ
มาร่วมงานด้วยเนื้อหนังที่นำมาฉายจริงๆอะฮะ
ค่ะ อันนี้เคยฉายไปบ้างแล้วหรือยังคะที่พี่เคยจัดฉายมาก่อน
ฉายแบบจัดลงเนี้ยยังไม่เคยฉายแต่ที่ผ่านมาก่อนโควิดฉายมาแล้ว 4-5 ครั้งแต่ก็เป็นแอบฉายนะเพราะว่าเราตอนนั้นเรา เลือกฉายตามหนังที่เราสามารถหาได้จากทั่วไป Netflix บ้างอะไรบ้างหรือว่าซื้อแผ่นมาแล้วเราก็เปิดแผ่นที่เราได้มาฉายอะไรเงี้ยซึ่งมันก็
อ๋อ ค่ะ
ดูได้ในเหมือนเพื่อนดูกับเพื่อนมากกว่า
อืม
ตอนนั้นก็จะมีนักศึกษากลุ่มก้อนที่แวะมาดูอยู่เรื่อยๆ
อื
บางทีนักศึกษาคนหนึ่งที่อยากจะมาก็ชวนเพื่อน5
ม
คนมาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
หรือจัดเป็นอีเวนต์ใหญ่หน่อยก็มีด้วยเพราะว่ามีกิจกรรมทำหนังสั้นที่ปัตตานีแล้วเขาก็เอาหนังมาผมก็ได้ฉายอันนั้นก็จะดีหน่อย
อืม ค่ะ ไอ้ที่พี่วางแผนไว้ก็คือโรงหนังกลางแปลงของพี่ก็อาจจะมีฉายพวกหนังอินดี้หนังนอกกระแส
ครับผม
อะไรที่เกี่ยวกับการเมืองสิ่งแวดล้อมหรือแบบอะไรแนวๆนี้
ได้หมดเลยฮะแต่ว่า มันก็ต้องมีดูบริบทพื้นที่ด้วย
อืม
ประมาณนั้นฮะ
หรือเป็นหนังที่รู้สึกว่าเออหาดูยากเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับจริงๆมันควรจะเป็นหนังที่ คงไม่สามารถดูในโรงใหญ่ได้
อืม
หรือ ผู้กำกับมีความประสงค์อยากจะ ให้ฉาย ก็จะอย่างโยผมก็มีหนังอยู่เรื่องนึงผมก็อยากจะให้หนังผมได้ไปตรงไหนบ้างอะไร
อืมค่ะ ค่ะ
มันก็จะต้องมีคนที่มีหนังแต่ว่ายังไม่มีพื้นที่ฉายบ้างเหมือนกัน
ค่ะ อ๋อถ้าสมมุติว่ามีนักศึกษาในปัตตานีเองทำหนังสั้น
ตอนนี้ก็ดีเลยครับเพราะว่า
แล้วรู้สึกว่าอยากจะได้พื้นที่ในการฉายหนัง
มันจะทำให้มันเป็น community ของเขาเองเลย
อืม
เขาทำแล้วเพื่อนเขามาดูแล้วก็มีการมันคงจะดีกว่ามีหนังมันไม่ใช่ไม่ถึงว่าดีกว่ามันคงจะน่าสนใจ ไปอีกแบบนึงคือจากหนังข้างนอกเข้ามาฉายแล้วคนข้างในพื้นที่มาดูแต่อันนี้เป็นหนังจากในพื้นที่แล้วคนในพื้นที่ให้ความสนใจอันนี้มันก็ดีมันก็จะได้
ค่ะ อืม
อะไรกับคนที่ชอบทำหนังในพื้นที่ด้วย
ยะลาเองนราธิวาสเองหรือที่อยากจะได้แบบพื้นที่ฉายหนังเนี่ยก็คือสามารถติดต่อพี่อนิสได้เลยที่จะมาฉายอย่างเงี้ยถ้าเกิดเสร็จแล้วนะ
ได้ครับผมแต่ให้เสร็จก่อนนะฮะ
<laughs> ตอนนี้ plan เอาไว้ใช้เวลาสักกี่เดือนคะพี่
จริงๆจริงๆจะให้ฉายเรื่องแรกเดือนหน้าแต่เผอิญมีติดงานนิดหน่อยมันก็จะเลทไปอีกนิดนึง
อืม
จริงๆก็อยากจะฉายต้นเดือนหน้าเลย
ค่ะแต่ความถี่ของเรานี่เราวางแผนว่าเดือนหนึ่งจะฉายสักกี่ครั้งนะคะ
เดือนหนึ่งอาจจะมา 2-3 ครั้ง
2 ถึง 3 ครั้ง
ถ้าไหว เพราะว่าด้วยความที่โรงฉายมันเล็กแล้วก็ เรื่องหนึ่งถ้าฉายเดือนละครั้งผมรู้สึกว่าอาจจะมีบางเรื่องที่คนสนใจเยอะแล้วก็ที่นั่งไม่ได้มากด้วยพื้นที่มันทำให้ควรจะฉายมากกว่าหนึ่งรอบเพื่อให้มีคนได้
ค่ะ
ไม่ทันวันนี้
อ่า
อีกวันหนึ่งได้ดู
อ๋อ
แบบนั้นดีกว่า
แล้วก็การฉายคือจะฉายตอนกลางคืนใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมเพราะว่ามันเป็นสี่แยกกลางวันน่าจะฉายไม่ได้แล้วก็สว่างด้วยใช่ครับผม
อืม ไม่ได้ <laughs> อันนี้ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาแบบสักทุ่มสองทุ่มอะไรแบบนี้นะคะ
ใช่ประมาณทุ่มครึ่ง 2 ทุ่มหรือว่า อาจจะเร็วกว่านั้นถ้าเกิดพื้นที่มันกำลังได้
มีความคิดหนึ่งอยู่ว่า เก็บไปทำไม เก็บไปเพื่ออะไร เก็บแล้วได้อะไรอะไรประมาณนี้ เก็บยากเนาะ ทิ้งง่าย
แย่ที่สุดเหรอ ในประเทศไทยบางแห่งก็มันก็มีแล้วนะ ในปัตตานีอย่างเงี้ยนะเอาคุณไปดูแม่น้ำบางสายลำธารบางสายเล็กๆในเมืองเนี่ยนะดำสนิท
คนเป็นคนสร้างด้วย ทั้งขยะทั้งความรุนแรงก็คน ที่จะแก้ก็คือต้องคนนี่แหละแก้
ผมคิดว่าประชาชนตื่นตัวเยอะนะ ไอ้นโยบายการแบนถุงพลาสติกเนี่ยเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยมันก็เกิดขึ้นมาจากการที่คนจำนวนมากเริ่มลุกขึ้นมาที่จะบอกว่าเราไม่เอาถุงนะ
ผมไม่ได้รักโลกขนาดนั้น เราไม่สามารถจะ รักโลกจ๋าโดยการว่าเฮ้ยสินค้าเราทุกอย่างปลอดพลาสติก ผมยกมือเลยนะผมเป็นหนึ่งในคนที่ไม่รักโลก
มาร้านกาแฟทั้งทีจะไม่ลองเมนูเด็ดของร้านก็คงจะเหมือนมาไม่ถึงเป็นแน่ เพราะ The RIP ไม่ได้มีดีแค่บรรยากาศเท่านั้นนะคะ แต่เมนูเครื่องดื่มของที่นี่ก็ยังเป็นที่นิยมไม่แพ้กันเลยค่ะ
อันนี้เป็น signature ของที่ The RIP ใช่ไหมคะพี่ อันนี้ชื่ออะไรนะคะ
ครับผม
เครื่องดื่มตัวนี้
ริปซี่ครับผม
ลิปซี่ ตัวนี้แก้วละกี่บาทคะ
55 บาทครับในแผง
55 บาท คือตัวนี้จะเป็นลักษณะของเครื่องดื่มนี้เป็นอะไรคะ
เป็น sparkling coffee ครับผมจะเป็นเอสเปรสโซ่บ่มแล้วก็มีน้ำเชื่อมของน้ำผึ้งมะนาวแล้วก็
ค่ะ
ต่อตบกับโซดาครับ shake ก่อนเสิร์ฟครับผม
เนี่ยให้พี่ปกติแล้ว พี่เวลาพี่ขายในโซเชียลส่วนใหญ่พี่จะไม่ค่อยโชว์ <laughs> เครื่องดื่ม
ครับ
หรือว่าขนมของพี่เลย อันนี้ถือว่าเป็นสไตล์ของพี่ไหม
จริงๆ จริงๆไม่ใช่จริงๆโชว์แต่ว่าพอโชว์ปุ๊บไม่มีใครสนใจ <laughs> ก็
ทำไมล่ะ
ผมก็ยังตั้งคำถามอยู่เอ๊ะทำไมไม่สนใจแต่พอโพสต์อะไรตลกเนี่ยคือยอดสนใจเยอะกว่าเครื่องดื่มและสินค้า
อ้าว เป็นอย่างนั้นไปอีก
ใช่
พี่ก็เลยไม่อาจจะไม่ค่อยได้โชว์ว่าเอ๊ะวันนี้จริงๆแล้วมีอะไรพิเศษก็ไม่ค่อย
อืมใช่ครับเพราะว่าขายของไม่ค่อยเป็นมั้งฮะ <laughs> ก็เลยขายขำไปก่อน
มาไม่ใช่สายขายของขายขำแทนแต่อันนี้คืออ่ะเดี๋ยวให้พี่อนิสลองขาย ให้ดูหน่อย
ยากเลยทีนี้
ขายความพิเศษของมันคืออะไรอ่ะ
ก็อากาศร้อนๆเนี่ยเหมาะมากเลยครับลูกค้าจะชอบเป็นพิเศษ เนี่ยขายอย่างเงี้ยก็เลยไม่มีใครซื้อ
ไม่มีใครซื้อ
<laughs> ไม่มีใครมาแต่ว่าคนที่ลองกินครั้งแรกก็จะรู้สึกติดใจว่า
ค่ะ
ไม่ค่อยจะซื้อกาแฟอื่นๆแล้วพอลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำจะซื้อแต่ตัวนี้อย่างเดียวเลย
คือ โอ้แสดงว่าเด็ดจริง
บาง คนก็ ขอตัวเอสเปรสโซ่ช็อต ไปกินที่บ้านเพราะเขาอยู่ต่างจังหวัดเขาก็เอาไปสัก20
ค่ะ
ขวดแล้วก็ เอาไปเลยแล้วก็ไปผสมโซดากินเอง
อุ้ย รู้แล้วว่าทำไมคนถึงแบบ
ทำไมล่ะฮะ
สั่งแต่ตัวนี้ มันดู พี่คะมันไม่เหมือนกาแฟเลย
มันพ้นจากกาแฟไปเพราะว่าเป็นเครื่องดื่มโซดาที่มีคาเฟอีนมากกว่า
ค่ะ อืม
มันไม่ได้เป็นกาแฟจัดไปละ
อืม แต่ว่าด้วยความที่ว่ามันมีอะไรอะโซดาใช่ไหมพี่ข้างบน
อืม
มันก็เลยแบบ มันเหมือนไม่เหมือนจะเป็นกาแฟสักเท่าไหร่มันเหมือนจะเป็นเครื่องดื่มทั่วๆไปที่เป็นแบบอะไรที่อย่างเช่นแบบเหมือนโคคาโคล่าอะไรแนวๆนี้นะ
อืม ใช่ครับผมบางคนก็ผสมโค้กครับ
แล้วพี่รู้สึกว่าตอนที่เราขายอะส่วนใหญ่ก็คือเราไม่ขายอะไรที่เป็นแบบโชว์เครื่องดื่มโชว์ขนมเราไม่โชว์เลยไม่โชว์บริเวณร้านเราก็ไม่โชว์ <laughs> ทำไมพี่รู้สึกว่าการขายแบบที่พี่ขายอยู่ปัจจุบันคือ
หมายถึงพวก
มันให้ผลดีกว่า
โพสต์ขำๆพวกนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่
ผมว่ามันก็ดีกว่าตรงที่ว่าลูกค้าก็คือถ้าเป็นรูปเครื่องดื่มมันก็จะไม่มีบทสนทนาหลังจากนั้นแต่เขาเป็นเรื่องขำๆลูกค้าก็จะมีบทสนทนาหรือหยอกแซวกันพอเป็นเรื่องเครื่องดื่มมันก็
ค่ะ อืม
เป็นเครื่องดื่มทั่วไปที่เขาก็ไม่จำเป็นต้อง มาตอบ
อืม
มาคุยมามุกอะไรกับผมด้านล่างก็ได้แต่ว่าเป็นอะไรอย่างที่ผมโพสต์
ค่ะ
รถขุดถนนเป็นหลุม
อืม
ลูกค้าก็สนุกมากกว่าผมก็สนุกเหมือนกัน
ก็รู้สึกว่าวันนี้เจ้าของร้านจะมีอะไรมาโชว์
เจ้าของร้านเพี้ยนดี
<laughs> มันมีโพสต์หนึ่งพี่อนิสตอนนั้นเห็น คือตอนนั้นเป็นบาแกตเลยพี่เอาบาแกตมาใช่ไหม
ฮะลองทำเล่นฮะ
อ่า บาแกตลองทำเล่นแล้วพี่บอกว่าถ้าเกิดว่าไม่มากินก็จะเก็บไว้กินเองละ
แคปชั่นมันโล่งครับก็เลยไม่รู้จะทำอะไรเหมือนคุยกับตัวเองคือด้วยความที่ว่า พอเป็นเมนูที่ทำส่วนตัวแล้วมันก็เป็นชื่อที่ลูกค้าหลายคนจะไม่คุ้นคนก็มักจะมองข้ามผมก็
ค่ะ อืม
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
แล้วบาแกตตอนนั้นขายได้ไหม
ก็มีคนมากินหนึ่งคนฮะ
มีคนมากินหนึ่งคน
และที่เหลือก็กินเองครับ
ที่เหลือก็กินเอง
<laughs> ใช่ครับผม
ตอนนั้นประสบความสำเร็จไหมคะพี่
แต่ตอนนั้นด้วยความที่ผมเพิ่งเริ่มหัดทำเบเกอรี่ด้วยมันก็อาจจะ
ค่ะ
ไม่ work เท่าไหร่ด้วยแหละแต่ตอนนี้มันก็เริ่มโอเคขึ้นผมก็เริ่มควบคุมตัว
อืม ค่ะ
แป้งตัวอะไรได้ดีขึ้นมันก็โอเคก็จะมีที่ออกมาก็เป็นช็อกโกแลตบัคก้าหรือว่าบราวนี่ที่มันก็ไม่ได้เป็นเมนูยากนะแต่ว่าที่ผ่านมาทำไม่เป็นมาก่อน
ค่ะ โอ้ ตอนนี้จริงๆ นอกจากพี่อนิส ชงกาแฟก็จะมีเบเกอรี่ที่พี่ทำอยู่ด้วยนิดหน่อย
ใช่ครับ นิดหน่อยฮะนิดหน่อยยังไม่ถึงขนาดทำหลายตัวขนาดนั้นว่า
อืม
มันต้องใช้พื้นที่เยอะฮะ
ค่ะ มันมีความยากระหว่างชงกาแฟกับเบเกอรี่อะไรยากกว่ากัน จากความรู้สึก
ยากคนละแบบเบเกอรี่ยากในการจัดการเวลาเพราะว่าเมื่อเริ่มทำปุ๊บเราจะต้องคำนวณเวลา2-3 ชั่วโมงหลังจากนี้เราห้ามไปไหน แต่กาแฟเราอะเรายากเฉพาะตอนทำช็อตว่ามันจะ
อืม
perfect shot ไหมหรือจะดีไหมถ้าไม่ดีก็ต้องแก้ไขตรงนั้นเลย
อืม
แต่ว่าไม่ใช่เวลานานเหมือนเบเกอรี่
อ๋อ สูตรส่วนใหญ่พี่เอามาจากไหนคะหรือว่านี่เราปรับเองเลย
ถ้าเป็นตัวกาแฟทั่วไปส่วนใหญ่มันจะมาจากคุณภาพของเมล็ดที่เลือกอยู่แล้วแล้วก็เราแค่ชงทำช็อตให้ดีส่วนพวกฟิวเจอร์พวกกาแฟฟิวชั่นอย่างเงี้ยเราก็จะทดลองผสมแล้วไปชิมแล้วก็คิดว่าเราอยากเติมอะไรในสินค้าที่เราเคยไปชิมแล้วก็มาจัดการเอง
ค่ะ อืม แต่ว่าพี่อนิสบอกว่าอนาคตจะคั่วเอง
ก็มันคงจำเป็นต้องทำ อยู่แล้วเพราะว่าถ้าเราอยากจะให้มันมีความแตกต่างเราจำเป็นต้องคือซื้อเครื่องคั่วมาแต่ว่าเวลายังไม่เอื้อให้ได้ทดลองใช้เลย
ค่ะ อืม
คือความรู้เครื่องคั่วยังความรู้การคั่วยังเป็นศูนย์อยู่ก็เดี๋ยวจะเรียนรู้ต่อไป
เดี๋ยวในอนาคตก็อาจจะมีการคั่วเองเพื่อให้กาแฟดูมีเอกลักษณ์มากขึ้น
กลายเป็นโอเลี้ยงไป
กลายเป็นโอเลี้ยงไป สุดท้ายพี่อนิสให้พี่อนิสฝากร้านของพี่อนิสนิดนึงค่ะ ร้านตั้งอยู่ตรงไหนคะ
ร้านอยู่ตรงสี่แยกจำบังดีกอครับแต่ว่าบางคนก็จะเรียกว่าห้าแยกเพราะมันจะสับสนนิดนึงมีหลาย
ไม่รู้ 4 หรือ 5
ใช่ครับผมบางคนสี่บางคนห้าแต่ว่ามันก็จะเป็นตำแหน่งของตลาดเก่าของปัตตานีแต่ก่อนตรงนี้เคยเป็นหัวมุมตลาดที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดปัตตานีตลาดมือสอง
ค่ะ ลักษณะร้านก็จะเป็นบ้านเก่า
บ้านเก่ามีต้นไม้เยอะๆสีดำๆแต่ยังไม่ใช่แต่
มีบันไดขึ้นอยู่ข้างบน
ยังไม่ถึงขั้นบ้านผีสิงนะฮะ <laughs> อยู่หัวมุมเลยครับ
<laughs> แล้วก็จะมี ป้ายข้างหน้านิดนึงว่า
ใช่
IP
ใช่ครับผมสังเกตง่ายแต่ว่า
ค่ะ
ต้อง สังเกตดีๆเดี๋ยวเลย
แล้วมีเบอร์โทรศัพท์ไหมคะพี่
มีครับผม
เบอร์โทรศัพท์ว่าอะไรคะ
086-956-9027 ครับผม
แล้วก็มี Facebook Page ด้วย
Facebook ก็คือ The Rip Cafe เลยครับผม
อ๋อคือ Facebook ตามชื่อร้านเลยนะ
ใช่ครับผม
ตามแบบเป๊ะๆเลยถ้าเกิดว่าคุณเจออ่านดูเจอโพสต์ที่แบบออกแปลกๆหน่อยไม่ค่อยโชว์บริเวณร้านไม่ค่อยโชว์เมนู
โชว์แต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้
ก็ใช่เลย น้ำท่วมทำถนนอะไรอย่างเงี้ยใช่เลยร้านพี่เลยนะคะ
ครับ
พื้นที่เล็กๆที่เป็นต้นกำเนิดแรงบันดาลใจของเหล่าศิลปินรุ่นใหม่ที่ไม่มีใครเหมือน พื้นที่เล็กๆที่พักกายของผู้มาเยือน ถ่ายทอดเรื่องราวที่ย้ำเตือนถึงอดีตที่เคยผ่านเลยไป และไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ก็ไม่อบอุ่นหัวใจเท่ากับที่เคยมี เพราะที่นี่คือบ้านของเรา